หมายคลองครับผมคลองลอกใหม่ข้างทางใช้เป็นกระปอมบีครับ ค่ายจำ ปอมบีเล่นกระปอมบีเนี่ย กระปอมบี กระปอมบีครับผม ไม่กัด โอเคครับ กระปอมบี มีดีกว่าที่คิด โอ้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 ตัวเบ็ดเกี่ยวมือ โอ้โอ้ตัวเบ็ดเกี่ยวมือ เดี๋ยวแป๊บนึงเบ็ดเกี่ยวมือผม ไม่เกี่ยวโอเค เดี๋ยวเอาโชว์ก่อน หัดกระปอมบีครับผมตัวเบ็ดเกี่ยวถุงมือเดี๋ยวไปปลดทีหลัง กระปอมบีต้องระวังครับดีนะเข้าแค่ถุงมือเฉาลก กระปอมบีครับผมไปช่อนข้างทางกับหมายคลองลอกครับ เขียวๆอย่างเดียวมาเอากระปอมบีสีเขียวครับผม โอเคครับฝากผลงานด้วยเหยื่อตัวใหม่จากค่ายจำกับผมเอกกระเทาลก กระปอมบีมีดีกว่าที่คิดสุดยอดครับผมบายนะเป็นหนึ่ง